คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ ณัฏฐ์เป็นคนที่ดูดวงน้อยมาก เอ่อ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ณัฏฐ์มีโอกาสได้ไปดูดวงกับซินแสท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นซินแสที่ค่อนข้างเก่งมากๆ แล้วท่านพูดกับณัฏฐ์มานะ ว่า ณัฏฐ์ไปด้วยคำถามแบบง่ายมากเลยนะว่า เอ่อ ทำอะไรแล้วจะ work ทำอะไรแล้วมันจะดี เพราะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราสับสน ตอนนั้นณัฏฐ์ยังไม่ได้ ณัฏฐ์ไม่ได้ ณัฏฐ์ไม่ใช่คนที่ชอบดูดวง แล้วณัฏฐ์ก็ไม่ได้มาศาสตร์ดูดวงนี่คือมาแบบ มาแบบ มาได้ไงก็ไม่รู้อะ แต่พอเรารู้เราก็ อ๋อ โอเค มันสามารถช่วยคนได้ มันคือสิ่งที่เรามี มันคือสิ่งที่เราเป็นในแบบที่เวอร์ชั่นของเรา ฉะนั้นณัฏฐ์ไม่ได้สอนให้คนมาดูดวง เพราะณัฏฐ์เคยเจอมาก่อนในแบบที่ณัฏฐ์ ณัฏฐ์ฟังแล้วณัฏฐ์รู้สึกว่าคำพูดคนน่ะ มันมีผลกับใจของคนมาก เอ่อ ท่านเป็นคนที่ดีค่ะ แล้วก็ท่านเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลย แต่เพียงแต่แค่ว่าด้วยความที่ท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ใช้ศาสตร์แบบตรงไปตรงมา เขาพูดกับณัฏฐ์ว่า คุณไม่ดวงหรอก คุณน่ะไม่รวยหรอก จนกว่าแม่คุณจะตาย คุณแม่คุณตายเมื่อไหร่อ่ะ ชีวิตคุณจะเจริญเมื่อนั้น อื้อหือ เป็นไง นั่งจับเก้าอี้แบบนี้เลย คิดในใจ ตอนนั้นก็แบบ โห ไม่ได้นะ ใครแตะแม่ไม่ได้เลยนะ จริงๆ ใครแตะแม่กับครอบครัวนี่ไม่ได้เลยนะ นัทก็เลยพูดไปก่อนที่ นัทก็แบบโอเค เราก็ไม่พูดอะไรนะ แล้วก็จนตอนที่พอเราจะกลับ เราก็บอกกับท่านไปว่า หมอ บอกกับหมอดูคนนี้ไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าชีวิตนี้มันจะไม่รวย แต่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ได้เป็นลูกที่กตัญญู ก็โอเค ไม่มีปัญหา เพราะนัทเชื่อว่าคนกตัญญูไม่มีวันอับจนน่ะ นั่นเลยเป็นจุดที่นัททำให้รู้สึกว่า คำพูดของหมอดูอะ หรือคำพูดของครู คำพูดของโค้ช คำพูดของคนที่จะสอนคนน่ะ มันมีผลกับใจเขามาก ถ้าใจเขาไม่เข้มแข็งแบบเราอ่ะ เขาจะเป็นอย่างไร ถ้าคนที่ฟังไม่ใช่ณัฏฐ์ ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร ขอโทษนะ หลังจากนั้นมา หลังจากที่ณัฏฐ์ได้ดูดวงอันนั้นมา ณัฏฐ์หาเงินได้ปีละสี่ล้านอะ ดูดวงแล้วไง ถ้านี่คือดวงของเราแล้วมันบอกว่ามันจะรวยไม่ได้ แต่เราได้เป็นลูกกตัญญู พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เสมอค่ะว่าคนที่มีความกตัญญูกตเวทีทำอะไรก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง นัดเชื่อท่าน ต่อให้นั่นมันจะเป็นดวงเราแล้วเขาจะอ่านแม่นก็ตาม แต่ถามว่ามันถูกต้องไหมในบางมุม ตามหลักโหราศาสตร์ในบางมุมนะมาดูของตัวเอง มันก็มีความถูกส่วนหนึ่งแต่มันไม่จำเป็นต้องพูดขนาดนั้น ฉะนั้นเรื่องของคำพูดเป็นสิ่งสำคัญ อาชีพหมอดู ครู โค้ชตกนรกได้ง่ายนะนะบอกก่อน ใครจะเป็นโค้ช ใครจะเป็นครูคน ใครจะเป็นหมอดู ฟังคำณัฏฐ์ไว้เลยนะ พวกเราตกนรกง่ายมาก ในขณะเดียวกันพวกเราก็ช่วยคนได้เยอะมาก ฉะนั้นหน้าที่ของเรารู้ให้จริง แล้วพูดแต่เรื่องที่ถูก ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปสอนเขา ณัฏฐ์เลยไม่สอนเรื่องดวง <laughs> ณัฏฐ์เลยไม่สอนเรื่องดูดวง เพราะว่าณัฏฐ์เชื่อว่าดวงของคนเรามัน มัน มัน มันเปลี่ยนได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ของกฎแห่งกรรมนะ มันเปลี่ยนจากการกระทำของเรา ฉะนั้นดวงมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ณัฏฐ์บอกทุกคนเสมอนะว่าการที่หมอดูดูอ่ะ เขาดูจาก อ่ะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด เอ่อ โคจรของ ของดวงดาวต่างๆ มันมีพลังงาน แล้วช่วงเวลานั้นทำมุมองศาอะไรกัน แล้วก็ถอดมา แล้วมันก็เป็นเรื่องราวของการที่เราได้อ่าน มันคือความรู้ มันคือสถิติ ซึ่งมันถ้าคนใช้ศาสตร์เป็นอ่ะ มันตรงแน่นอน หมอดูมีเยอะแยะ หมอดูแม่นๆเยอะมาก ไม่ต้องดูกับณัฏฐ์ก็ได้ แต่ถ้าดูกับณัฏฐ์ ณัฏฐ์ไม่ได้ดูดวง แต่ณัฏฐ์ดูใจ ใช้ดวงให้เป็น กลับไปแก้ใจก่อน นี่คือพื้นฐาน ถ้ารู้แค่นี้ รวยได้แน่นอน เพราะกำลังใจมันมา กำลังใจมันมี เพราะเราเลือกได้ ถ้าเรารู้แค่นี้ อะไรเกิดขึ้นกับเรา เราก็วางมันได้ คอนเซปต์ณัฏฐ์ ชีวิตของณัฏฐ์ ทำงานให้สนุก หาเงินให้สนุก แล้วใช้เงินอย่างมีความสุข มีพันหนึ่ง เมเนจยังไงก็ได้ ใช้มันอย่างมีความสุข โอ้โห พันหนึ่ง อยู่อาทิตย์หนึ่งก็เคยมาแล้ว แค่เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี แต่เรารู้ว่าเราทำอะไร แล้วเราทำเพื่ออะไร ฉะนั้นเรื่องใจเป็นสิ่งสำคัญ หมอดูแม่นๆมีเยอะแยะค่ะ แต่ณัฏฐ์ไม่ได้ดูแค่ดวง แต่ณัฏฐ์ดูใจแล้วแก้ใจ แก้ให้คนมีกำลังใจ แก้ให้คนรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง แล้วนำไปปรับใช้เรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ในอนาคต ณัฏฐ์ก็สอนได้ แต่เอาตรงนี้ก่อนไหม เอาเรื่องใจก่อน ถ้าใจได้ใจดีทุกอย่างดีหมด ถ้าเรารู้ใจตัวของเรา เรามีความมั่นใจทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ มโนมยาค่ะ มโนมยาสำเร็จได้ด้วยใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้แบบนี้ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ธรรมวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าเราใช้เป็น
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ